ยูทูบแพ้คน แพ้เพิ่นว่า ยูทูบแพ้คนขยันพี่น้อง สวัสดีครับ พ้อกับ Kinfang Channel คือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูตำสะไบนางพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว มีหน่อไม้ หน่อไม้ต้มมาแจ่ว สลัด ผักกาดขาว ส่ำนี้ครับผม แซ่บสุดเท่านั้นคือเก่า กินตามมีตามเกิด ชีวิตติดตำครับผม ไปครับ ลุยกันเลยครับผม ไป หิวแล้วพี่น้องเอ้ย จะเว้าหลาย หมู่เขาสิซัง นี่กินนี่ คำน้อยๆ พอ กินได้คำใหญ่แท้ แซ่บ เอา จับให้พี่น้องเบิ่งเลยดีกว่า สะไบนาง เน้นๆ คือเก่าของมัก ได้คำใหญ่แท้ บรรยากาศหลังเฮือนคือเก่าพี่น้อง กกบักนาวนี่แหละ ข้อยกินแล้วก่อนค่อยแล่นรถ ยังมัน เจ้าก็มันเนาะ น้ำตำมันออกพี่น้อง หน่อไม้ต้ม ลักกินพี่น้อง มาลักกินยามคืน บ้านเมืองเขานอนหมดละ เป็นหยังผมถึงชอบถ่ายกลางคืนพี่น้อง เพราะว่ายามกลางเว็นผมก็เฮ็ดงานเนาะ กลางคืนก็มันเงียบนะครับ ว่าเฮือนติดทาง ต้องถ้าเขานอนก่อนจั่งซี้ถึงถ่ายได้ครับ มันจะสร้างความรำคาญให้พี่น้องเวลาเบิ่งคลิปเสียงรถ ก็จุดประสงค์ก็แค่นี้แหละครับ สิไปหาธรรมชาติคือเขาก็บ่มี อยู่ไกลทุ่งไกลนาพี่น้อง ตำแซ่บแท้ๆ ได้พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งเด้อ สะไบนาง ข้าวเหนียวก็ซื้อมาเทื่อละ 10 บาทพอ คือยูทูบเนี่ย เฮ็ดเลยครับ ศึกษาแนวทางให้ดี จากเน็ต หาคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์ที่เราถนัด คอนเทนต์ที่เราชอบ ผู้ใดเฮ็ดแค่ 10-20 คลิปเองพี่น้อง ปังแล้ว ยูทูบแพ้คน แพ้เพิ่นว่า ยูทูบแพ้คนขยันพี่น้อง ฮ้องทักแล้วพี่น้อง หิวบ่ โอเคครับ <coughs> คลิปนี้ก็ได้เมนูตำสะไบนางนะครับผม กินกับข้าวเหนียว แกมหน่อไม้ นิดๆ หน่อยๆ ก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับการกินที่บ่สุภาพนะครับผม ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดถูกใจให้คือเก่าครับผม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปพักผ่อนนะครับเนาะ เราไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม บ๊ายบาย